พบกันกับอัยการจิระประวัติอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องว่า จับกุมได้เพราะอะไรนะครับ การจับนี้ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้านะครับ คือพบเห็นการกระทำความผิด หรือพบโดยพฤติการที่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าได้กระทำความผิดมาแล้วสดๆนี่นะครับ เช่น เห็นผู้ชายคนหนึ่งวิ่งหนีแล้วมีผู้หญิงวิ่งไล่ตามแล้วร้องว่าช่วยจับด้วยถูกกระชากสร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นความผิดซึ่งหน้านะครับ ที่สามารถจับกุมได้โดยไม่ต้องมีหมายจับนะครับ ถ้าไม่ใช่กรณีอย่างนี้แล้วการจับกุมต้องจับกุมตามหมายจับ หรือจับกุมตามคำสั่งของศาล นะครับ กรณีที่จะจับกุมโดยไม่ต้องมีหมายจับหรือมีคำสั่งศาลก็คือการกระทำความผิดซึ่งหน้า หรือพบโดยพฤติการอันควรสงสัยว่าผู้นั้นจะก่อเหตุร้าย หรือก่อให้เกิดพยันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นโดยมีเครื่องมืออาวุธหรือวัตถุที่ใช้ในการกระทำความผิดนะครับ หรือกรณีที่มีเหตุที่จะออกหมายจับได้ นะครับ แต่ว่ามันมีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับ คือถ้าไปขอศาลออกหมายจับเนี่ย คนร้ายอาจจะหลบหนีไปได้กรณีดังกล่าวนี้ก็สามารถที่ทำการ จับกุมได้นะครับ หรือกรณีที่ว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยหลบหนีการประกันหรือหลบหนีการปล่อยชั่วคราวนะครับ อย่างนี้ผมบอกนะครับว่า มีเหตุตามกฎหมายที่ออกหมายจับได้นะครับ เหตุที่จะออกหมายจับได้คือกระทำความผิดตามกฎหมายอาญานะครับ มีอัตราโทษอย่างสูงเกินกว่า3ปีนะครับ หรือมีพยานหลักฐานนะครับว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิดตามกฎหมายอาญา มีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยหรือผู้ต้องหานี่จะไป ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไปก่อเหตุร้ายหรือหลบหนีนะครับหรือกรณีที่ว่า ผู้ต้องหา นะครับเป็นผู้ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแน่นอนนะครับศาลมีหมายเรียกไปแล้วก็ไม่มาตามหมายเรียกหมายนัดนะครับโดยไม่มีเหตุควรกรณีนี้ก็ถือว่า บุคคลดังกล่าวนี้หลบหนีก็ซึ่งจะเป็นเหตุให้ออกหมายจับได้นะครับ สรุปนะครับว่า จับตามหมายจับ จับตามคำสั่งศาล หรือจับตามความผิดซึ่งหน้า นะครับซึ่งความผิดซึ่งหน้าก็ได้บอกไปแล้วนะครับ พบในเห็นกระทำความผิดพบในพฤติการอันควรสงสัยว่าน่าจะก่อเหตุร้ายหรือก่อให้เกิดอันตรายแก่บุคคลและทรัพย์สินนะครับมีเหตุที่ออกหมายจับได้หรือผู้ต้องหาในจำเลยหลบหนี การปล่อยชั่วคราวนะครับหรือมีพยานหลักฐานมาแสดงนะครับว่า ได้กระทำความผิดอาญาเกินกว่า3ปีขึ้นไปนะครับมีเหตุหลักฐานนั้นควรเชื่อได้ว่า น่าจะได้การกระทำความผิดอาญามีเหตุเชื่อได้ว่าหลบหนีไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน นะครับไปทำลายพยานหลักฐานหรือก่อเหตุร้ายดังกล่าวเหล่านี้นะครับก็เป็น เหตุที่จะสามารถออกหมายจับได้นะครับแล้วพบกันนะครับว่าคราวหน้าจะพูดเรื่องอะไรยังไงครับสวัสดีครับ